ถ่ายคนรอถ่ายคนรอ
เดินเข้าไปอุโมงค์ฝั่งนู้นถ้าได้ยินเสียงลมปะทะออกมานะครับเผื่อมีรถออกมาเนาะ แต่ว่าเช็คแล้วไม่มีรถครับทั้งสองฝั่งครับสะดวก
โอเค มาถ่ายรูปก็ถ่ายเร็วเด็กๆเด็กๆ
เดี๋ยวถ้าลงหมดแล้วครับเดี๋ยวหลบไปทางด้านซ้ายก่อนนะครับเดี๋ยวรถจะวิ่งเข้าอุโมงค์นะครับ หลบไปทางด้านซ้ายก่อนครับ
นะ แม่เดี๋ยวรถจะเข้าไปอุโมงค์แล้วเพราะฉะนั้นมันจะต้อง นะจอดกี่นาทีนะแม็ก
20 นาที
จะโอเคขอบคุณครับ
เดี๋ยวรถจะขยับมาจอดหน้า
เอาเด็กๆถ่ายตอนเข้าอุโมงค์ถ่ายตอนเข้าอุโมงค์ถ่ายตอนเข้าอุโมงค์
ลงไปข้างล่าง
เดี๋ยวก่อนให้เข้าอุโมงค์ก่อนเขาต้องจอดอยู่นี่อยู่แล้วเขาจะจอดในอุโมงค์มั้ง จอดอยู่ปากตรงทางอุโมงค์มั้งคิดว่านะ
ก็ไปถ่ายข้างล่างสิ
ฮะ ก็วิ่งลงไปมั้งฟ้าวิ่งไปไม่ทันตอนเนี้ยฟ้าลงมาปากโอ่งไม่ได้ เขาต้องจอดอยู่ปากอุโมงค์แหละผมว่า แต่ลงไม่ทันแล้วอ่ะป้าขึ้นมาแล้วป้าลงไม่ทันแล้วอ่ะ
แล้วคนที่อยู่บนรถไฟนี่คือใครเหรอ
ฮะ เขาก็เหมากันมาครับเพื่อนพ่อเขารู้จักกันอยู่ทำไม
พวกเขาแบบรู้จักกันหมดเลยเหรอ
ไม่รู้จักเขาหรอกเขาบางคนก็ เขาก็เพิ่งสมัครกันมาแหละ
ก็ต่อลง
อุโมงค์พระพุทธฉายนะครับ เส้นทางสายนี้นะครับเป็นเส้นทางของรถสินค้าเท่านั้นนะครับเชื่อมระหว่างภาคตะวันออกนะครับกับภาคอีสานนะครับ เราออกมาจากภาคตะวันออกคือฉะเชิงเทรานะครับแล้วเดี๋ยวเรา อุโมงค์ฝั่งนี้จะเชื่อมต่อไปที่ อำเภอแก่งคอยนะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับ เส้นทางลัดนั่นเอง
ถ้าเกิดลงไปเก็บภาพจากตอนเข้าอุโมงค์น่าจะดีมากเลยแม่แต่ป้าคงไปไม่ทันอ่ะ
แต่ก่อนมีอุโมงค์แค่ฝั่งเดียวนะครับมีฝั่งเดียวคือฝั่งนู้นนะครับ ตอนนี้เป็นอุโมงค์ใหม่แล้วนะครับ รถก็จะวิ่งได้สะดวกขึ้น น้องจาขึ้นโคตรเร็วอ่ะ
ขึ้นมายัง มันหยาบเลยถ้าขันเรียบนะมีเรื่องอ่ะไม่ต้องขึ้น ถ้าขันเรียบมีเรื่องอ่ะ
ตอนนี้นะใครอยากมาถ่ายหน้าอุโมงค์มาถ่ายได้ก่อนนะเดี๋ยวรถยังไม่ขยับ
ประเด็นคือ
มาถ่ายก่อนได้ครับปากอุโมงค์ตรงนี้ครับ
อุโมงค์เย็นครับเพราะผมเคยขับรถต๊อกเข้าไปครับ ใครอยากรู้ว่าหน้าตาเป็นไงไปดูยูทูบผม
ตอนนี้ถ้าอยากจะถ่ายหน้าอุโมงค์นะครับถ่ายไว้ก่อนได้เลยนะครับตอนนี้รถยังไม่ขยับ
ถ่ายไปแล้ว